Why are we always looking for more?
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมช่องตัวร้าย Channel อีกแล้วนะครับน้องอยู่กับหน้าค่ายของ goldstar สามเก้าผมมาลุยกันนะผมกับทุน สองพันห้าร้อย ครับผม ตอนนี้จังหวะแถวหนึ่งแถวสองชมนะเป็นหน้าคู่นะ ส่วนแถวสามตอนนี้เป็นหน้าขี้อยู่ลองดูแถวนี้ครับผมมันจะมาอะไร โอ้โหปอกเก้าผมตอนนี้ก็แถวแถวสามแถวสี่เป็นหน้าขี้ท่านผู้ชมนะเป็นคู่คู่ขี้ขี้อ่ะคราวนี้แถวที่ห้าผมจะขอเป็นน้ำเงินแล้วกันเพื่อที่จะให้มันเป็นคู่คู่ขี้ขี้แล้วก็คู่ขี้ท่านผู้ชมนะอ่ะน้ำเงินไปครับผมเปิดแรก สองพัน พอครับผมนะครับเราเหลือห้าร้อยเอาไว้แก้ลำผมเผื่อพลาดนะท่านผู้ชมนะ ถ้าแถวนี้ออกน้ำเงินจริงๆมันก็จะเป็นคู่ใช่ไหมพอแถวที่หกอ่ะแม่งยังไงก็แดงท่านผู้ชมนะเป็นคู่ขี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้แถวห้าแถวหกมันตัดกันเมื่อก่อนตัดแถวหนึ่งแถวสองเดี๋ยวนี้ตัดแถวห้าแถวหกโอ้โหแล้วก็ช่วงนี้มาบ่อยด้วยท่านผู้ชมนะจำดีๆครับผม ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใส่แถวห้าแถวหกท่านผู้ชมนะ จับยังไงล่ะครับสวยงามเอาดีถ้าแถวห้ามาแบบนี้แถวหกสบายครับผมมาดี คอยดูครับผมว่ามันจะสบายอย่างที่พูดไปเลยขอแดงแล้วท่านผู้ชมมาไม้นี้ท่านผู้ชมนะ ขอแดงแล้วกันนะผม มาจัดไปครับผม สี่พันห้าร้อย เลยหมดหน้าตักไปเลยครับผม เอายังไงครับผม โดนหรือไม่โดนครับผม <laughs> น่าจะไม่พลาดนะผู้ชมนะถ้าเกิดแถวห้ามันตัดลักษณะแบบนี้แล้วยังไงก็ต้องเป็นขี้ เพราะว่าสเต็ปแบบนี้ก็เจอบ่อยนะผู้ชมนะแบบนี้มันมาบ่อยนะ โอ้โหแต้มเบาอ่ะ เอามันสองแต้มยังไงเอ่ย อย่าเรียกมาบอดนะ เออสวยงามมาดีครับก้าวหลังสวยสวยงามงาม <laughs> แปดพันเจ็ดมาจริงชมสเต็ปแบบนี้มาบ่อยนะบอกไว้ก่อนมาบ่อยนะคู่คู่ขี้ขี้แล้วก็คู่ขี้แบบนี้จำดีๆครับผม อ่ะเปิดนี้มาผมจังหวะนี้ขึ้นแถวใหม่ขอแดงดีกว่าผู้ชมดูดิ ตอนนี้เป็นน้ำเงินสองแดงสองนะโอ้โหไปหมดด้วยมา เปิดนี้แดงไปหมดหน้าตักครับผม เดี๋ยวเวลาไพ่หมดปุ๊บผมก็จะรอจำจังหวะ จังหวะที่มันออกแถวสองนะผู้ชมนะจะเอาไปใส่ไม้ต่อไปเลยในการเปลี่ยนห้องนะผู้ชมนะห้องเดิมแหละแต่ว่าไพ่ใหม่ เอาดูหน่อยครับผมเปิดนี้ถ้าเกิดว่ารอดก็ได้ไปต่อถ้าไม่รอดก็ตัวใครตัวมันครับผม <laughs> เจ็ดแต้มเอาสวยดิปังเข้ามาอีกหนึ่งทีครับผมหนึ่งหมื่นเจ็ดพันครับผมโอ้โหเอาเรื่อง จังหวะตอนนี้ผู้ชมนะตอนนี้เมื่อกี้มันเป็นแถวแถวแถวหนึ่งแถวสองเป็นคู่สองแถวใช่ไหมคู่คู่อ่ะ แต่ตอนนี้มันขึ้นจังหวะเป็นหน้าขี้ เราต้องเอาแถวสองเป็นขี้เป็นขี้ขี้ตาต่อไปอ่ะเล่นแดงเดี๋ยวรอก่อนนะผม หรือว่ามันจะเปลี่ยนตัดเป็นน้ำเงินเป็นขี้คู่แบบเดิมก็ได้คุณผู้ชมนะเหมือนเทคนิคเราเมื่อก่อน แต่เดี๋ยวนี้เขาไพ่ใหม่ๆคุณผู้ชมนะมันใช้ step เดิมไม่ได้ครับผมมันต้องเปลี่ยนไปเรื่อยไม่รู้ว่าวันหนึ่งอ่ะ มันมีกี่ step คุณผู้ชมมันมากี่รอบโอ้โหบางทีสลับคู่ขี้คู่ขี้คู่ขี้บางครั้งก็คู่สามแถวขี้สามแถวบางครั้งก็ตัดแถวสองกับตัดแถวห้าเงี้ยคุณผู้ชมโหแม่งเยอะมาก แต่ถ้าจำดีทั้งหมดก็ดีอ่ะคุณผู้ชมเวลามันมายังไงออกยังไงเราก็จะจำได้เลย รอก่อนนะผม ขอไหลแดงแล้วกันผู้ชมไม้นี้แต่ว่าเบาๆแล้วกันมา มีอยู่หมื่นเจ็ดนะผู้ชมนะ ขอสักสองพันขอแล้วกันมา รอเขาก่อนนะผม มาโอเคผมลุยกัน อ่าแดงไปผมโบนัสสักหน่อยแล้วกันมาอ่ะ ถือว่าปัดเศษผมเหลืออยู่หมื่นห้าผู้ชมนะ เพราะว่าส่วนมากเปิดใหม่อ่ะมันชอบเป็นแดงอยู่แล้วผู้ชมนะแต่เมื่อกี้แถวหนึ่งเป็นเป็นขี้นะถ้าแถวสองเราใส่แดงไปมันก็จะเป็นแถวสองเป็นขี้ เป็นเหมือนกันนะผู้ชมนะแถวหนึ่งแถวสองเหมือนกัน อ่ะจังหวะนี้สี่แต้มครับผมสี่เข้ามาน้อง สี่เข้าสี่เข้าโอ้โหอีหยังวะไปเข้าเจ็ดโอ้โห เรียบร้อย หกต่อห้าโอ้โหแสดงว่าแถวหนึ่งเป็นขี้แถวสองเป็นคู่มาไม้นี้ขอน้ำเงินต่อคุณผู้ชมนะ ขอตามน้ำเงินต่อแล้วกันมา ห้าพันเลยมา ตอนนี้เหลืออยู่หมื่นห้าคุณผู้ชมนะ <laughs> ขอน้ำเงินมาห้าพันเลยคุณผู้ชม จะได้เหลือหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นก็พอได้กำไรอยู่คุณผู้ชมนะ ขอเป็นไม้สุดท้ายแล้วกันคุณผู้ชมนะ บวกก็หนีครับผมเสียก็หนีคุณผู้ชมนะเอากำไรหนีแล้วกันเพราะว่าจังหวะแถวใหม่มันเล่นยากเนี่ยลักษณะแบบนี้เล่นยาก ยังไงเอ่ยเอาเรายืนเจ็ดครับผมยังไงล่ะยังไงล่ะสวยงามมาดิครับโอ้โห เปียงเข้าไปดิเออเจ็ดศูนย์สวยงามเอาบวกมาอีกหนึ่งหมื่นครับผม โอเคครับผมเป็นจังไหนล่ะก็เอาเรื่องคุณผู้ชมนะ พอครับผมหนีเลยคุณผู้ชมนะหนีเลยผมนะครับเนาะก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในเกมต่อไปดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ